สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทีมข่าวสำนักข่าวสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้นะคะ วันนี้เราได้เดินทางไปที่หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ได้ไปเจอกับคุณวินัยนาคดีนะคะ ประธานชุมชนของหมู่ที่ ห้า นะคะ ก็ได้นำทีมข่าวนะคะ ไปที่โรงตีเหล็กนะคะ โรงตีเหล็กก็มีเจ้าของชื่อว่านายสมชายนินสุวรรณนะคะ เป็นลูกของนายสวนนินสุวรรณและก็นางลำยองนินสุวรรณนะคะ แล้วก็มีภรรยาชื่อนางทัศนีธรฤทธิ์ครอบครัวของนายสมชายนินสุวรรณนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก คนนะคะ อาชีพหลักๆ ก็ทำสวนเกษตรกรนะคะ นายสมชายตีเหล็กมานานหลายสิบปีแล้วนะคะ ถือว่าเป็นอาชีพเสริมของครอบครัวและสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ มาจนถึงปัจจุบันนี้ เดี๋ยวเราไปพูดคุยฟังรายละเอียดเพิ่มเติมกับนายสมชายนินสุวรรณและก็นายวินัยนาคดีประธานชุมชนหมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันนะคะ เชิญค่ะ ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่กับคุณวินัยนาคดีนะคะ ประธานชุมชนหมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ กับผมนายวินัยนาคดี ในฐานะประธานชุมชนหมู่ที่ห้าบ้านในปราบนะครับ หมู่ที่ห้าของเรา ทราบข่าวกัน อยู่แล้วว่ามีของดีหลายอย่างเช่น วัดที่ชื่อดังมีชื่อเสียงและมีศูนย์เรียนรู้ค่ายประวัติศาสตร์ห้าหนึ่งสี่ วันนี้กับผมมาเสนอ ช่างตีเหล็กนะครับรำประบทช่างตีเหล็ก คือช่างโลหะที่ใช้เครื่องมือ เช่นค้อนทั่งและ ที่คีบ เพื่อ ดัดหอ และตัดเหล็กหรือเหล็กกล้าขณะที่ร้อน เพื่อผลิตวัตถุหลากหลายชนิด เช่นประตูเหล็กดัดเฟอร์นิเจอร์เครื่องมืออุปกรณ์การเกษตร และแม้กระทั่งงานศิลปะนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่คุณสมชายหรือคุณทัศนีนินสุวรรณนะครับ ที่ซอยเวียงชัยหมู่ที่ห้าบ้านในปราบนะครับ หลังจากนี้ก็ไปดูวิธีขั้นตอนการทำนะครับการทำพลาทำเสียมนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักข่าวสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้นะคะ วันนี้เราอยู่ที่หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ก็คือโรงตีเหล็กนะคะ เดี๋ยวเราไปสอบถามกันแล้วก็พูดคุยทำความรู้จักกับผู้ที่ตีเหล็กนะคะ เจ้าของตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อสมชายนินสุวรรณ
ค่ะ ตีเหล็กมานานกี่ปีแล้วคะ
บ้าน กาติดยี่สิบกว่าปีแล้วแหละ ตอนหลังปีสามสอง แต่หลังกับผมเริ่มทำแต่เจ้าโจมันทำหลังมันรับพอเที่ยอะไรโจเจ้าโจมันรับ พอรับแล้วถึงมันทำไม่ได้พอทำไม่ได้ถึงก็มันทุ่มเลยนี่ แต่หลังมาโทษโลเท้าผม โทษโลเท้าผมป่าตักลิ้นไปนู่นเที่ยลูกีบื้น ไปกรอบตามองได้ที่หลังก็ มาอยู่บ้านนั้นเที่ยวหกวันข้าวไม่กินนี่ ที่หลังก็ไปหาตาล่วง พอไปหาตาล่วงถึงก็ตาล่วงว่าโต๊ะกล้องมันเรือนพอมึงนะ ทีหลังก็ ก็ผมถามว่าถ้าว่าปนี้เราไล่แล้วก็ ทำไม่ได้ไหมผมทำเองได้ไหม แกว่าก็ทำได้ไปกันในโลในล้านเลยแต่ก็ผมเริ่มทำแต่นะ ไปซื้อทั้งที่มายกโรงยกไรหลังก็เริ่มทำมาแต่นัว หลังปีสามสอง ผมทำมา หลังก็ทำมาเรื่อย เสียหายมั่งก็ได้ดีมั่งแล้วว่าทีนู้นมันก็ เราไม่เป็นนะ พอทีหลังก็ มาถึงก็ให้ทำทำได้ปีต่อทำเสียมทำจอบทำปลาทำไรได้ทำไม่ เบสครัว แค่นั้นนักอยู่กับเสียมแต่งปั๊มกับไอ้นี่ว่างนี้
ค่ะ
แกเขาตั้งมาอยู่กับปลา ปลาหัวตัดปลา นี่ได้ปี เบสครัวได้ถ้าเขาให้ทำได้ก็ทำได้ไหมนี่
ค่ะอยากถามสักนิดนึงนะคะว่าถ้าลูกค้าต้องการที่จะรับสินค้าไปใช้งานนี้สามารถติดต่อทางไหนได้บ้างคะ
ต่างเควส
ชื่อว่าอะไรคะเฟซ
เควสในสมใจในทุกวัน เบอร์โต เบอร์โตไอ้ทุนกที่ที่ต้องเก้าตามเก้าตามที่เควสในสมใจในทุกวันอยู่ บ้านเลขที่ที่เบ็ดหมู่ห้าบ้านทะเด็ด อำเภอเขียนสายจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ไม่ทราบว่าอ่าสินค้าที่ส่งให้กับลูกค้านี่คือพร้อมใช้งานเลยใช่ไหมคะ
มาได้ พร้อมใจหันเลย เขาไปตั้งใจดำ ไม่ใช่ได้ปีพร้อมใจหันมั้ย
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันนะคะ
ได้
ค่ะ ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของวันนี้นะคะ เกี่ยวกับโรงตีเหล็กถือว่าเป็นสินค้าชื่อดังในชุมชนหมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมช่องทาง YouTube บก.พรชัยสังดวงยาง Channel นะคะ ทางเพจให้พิมพ์ว่าสกู๊ปข่าวท้องถิ่นทีวีออนไลน์นะคะ ดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวโดยบก.พรชัยสังดวงยางหัวหน้าทีมข่าวสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ทีวีนะคะ สวัสดีค่ะ